สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่เกม Nft ที่ชื่อว่า Moo Monster เป็นเกมของคนไทยนะครับ ที่จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ครับ จะมาแจกตัว Nft การ์ดพิเศษจำนวน สิบ รางวัล ให้กับแฟนๆของช่อง Play a lot ครับ และการ์ดตัวนี้คุณสามารถนำไปใช้ภายในเกมได้เนาะ และจะมีการขายตัวละครตัวใหม่ครับ ผ่านทาง Binance Nft ด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวโปรเจกต์เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ Moo Monster ครับ จะมีอีเวนต์ให้ขายตัวละครแบบ Exclusive Box ใน Binance Nft ครับ วันที่ สิบห้า มิถุนายน ราคากล่องละ ห้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งในไข่แต่ละใบที่ออกมาขายเนี่ย จะมีความ rare ไล่ตั้งแต่ระดับ normal ไปจนถึง เอส เอส อาร์ นะฮะ ความพิเศษสำหรับรอบนี้ครับ คือเขาจะมีตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า B Knight อยู่ด้วย ซึ่งตัวนี้ฮะจะมีค่า status พื้นฐานดีกว่าตัวอื่นๆ สามารถให้ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นครับ รวมถึงมี skill ที่เฉพาะตัวด้วยฮะ และถ้าใครที่มีตัว B Knight ครับ สามารถเล่นได้ใน pool พิเศษที่จะมีขึ้นภายในเกม เพื่อรับรางวัลและเหรียญเพิ่มเติมได้มากขึ้นฮะ อีกทั้งยังเป็นตัวที่มีสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมกิจกรรมบางอย่าง ที่ตัวเกมอาจจะมีการจัดขึ้นในอนาคตอีกด้วย แต่จะเป็นอะไรต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ใครซื้อกล่องเขาไปครับ จะมีการแถมซองการ์ด The Chosen Time หนึ่งแพ็คต่อหนึ่งกล่องด้วยครับ ซึ่งในแต่ละแพ็คครับจะมีโอกาสได้รับการ์ดหายาก หนึ่งในสี่ใบครับ ที่มีความ rare เริ่มต้นที่ rare ไปจนถึง เอส เอส อาร์ ครับ และกิจกรรมในการแจกตัวการ์ด Nft พิเศษจาก Moo Monster ครับ จะเป็นการ์ดที่เขาเรียกว่าการ์ดไข่แตกเนาะ ที่จะมาบวก status ทุกตัวครับ ในทีมของหมูของคุณทั้งหมด ห้า ตัว ในทุกๆด้านครับ เรียกว่าบวก All Stat เลยฮะ สามารถนำไปสะสมเข้ากับสมุดการ์ดหมู Monster Collection Card Book และยังมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากการถือการ์ดเอาไว้ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางตัวเกมได้อีกด้วย เรียกว่าใครที่เล่นเกมนี้อยู่หรือเพิ่งเริ่มเล่นครับ การ์ดไข่แตกอันนี้โหดมากทีเดียวนะ สามารถลุ้นรับได้ครับด้วยการทำกิจกรรมในลิงก์ทางด้านล่างคอมเมนต์ที่ผมได้ลงเอาไว้แล้วครับ ในการกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็คอมเมนต์ซึ่งจะมาแจกทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันฮะ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่เป็นอย่างไรกันบ้างสนุกหรือไม่ เอินกันไปได้เท่าไหร่แล้วครับ พิมพ์บอกผมหน่อยละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ